กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ คลิปนี้ เป็นเด่นบน 2 สูตรนะครับ เด่นบน 2 สูตร ที่ยังไม่ได้ นำให้พี่น้องได้ รับชมครับผม <coughs> สูตรนี้ ก็เดินมา หลายงวดนะฮะ หนึ่ง นะฮะเดินมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 งวดนะฮะเดินมา12 งวด แล้วหลุดไป2 งวด แล้วเขาก็เดินต่อนะฮะเดินต่อ 1 2 3 4 5 งวดนะฮะเดินต่อมาอีกแล้ว5 งวดนะครับ คือเขาเดินมา12 งวดแล้วหลุดไป2 งวด แล้วเข้าต่อเนื่องอีก1 2 3 4 5 งวดนะครับงวดที่ผ่านมาออก1 7 1ก็เข้าที่เลข7นะฮะ5 งวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาเข้า2 ตัวนี่มี2 งวดนะฮะ แล้วงวดนี้จะได้ตัวไหนนะฮะผมก็ยังไม่ได้ ทำเลยนะฮะยังไม่ได้คิดนะฮะ สูตรก็ง่ายๆครับผมครับสูตรเราใช้หลักแสนบวก4คงที่นะฮะ นี่นะฮะสูตร เราใช้หลักแสนบวก4คงที่แล้วก็บวก2บวก1นะฮะ หลักแสนก็คือ หลักแสนก็คือเลข5นะครับผม หลักแสนก็คือเลข5นะฮะ5บวก เอาอะไรเนี่ย อันนี้ทำไมบวก4อันนี้ทำไมบวก5 ถ้าบวก4ก็ได้5เอาก็ถูกแล้วนี่ เขียนผิดแต่บวกถูกนะฮะ <coughs> 1บวก4ได้5บวก2ได้7ได้8ก็ถูก5บวก4เท่ากับ9 9บวก2ได้1 1บวก1ได้2นะฮะ หลักแสนบวก4คงที่ได้เท่าไหร่ก็บวก2บวก1นะฮะ5บวก4ได้9 9บวก2ได้11ได้เลข1 1บวก1ได้2ก็สูตรนี้คำนวณได้9 1 2นะครับ พี่น้องก็โปรดใช้ ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องนะครับผมครับ <coughs> แล้วเราจะมาดูอีกสูตรหนึ่งครับผม นี่นะฮะ สูตรนี้เขา แปลกๆแต่เขาก็เดินนะฮะ เข้ามา1 2 3 4 5เข้า5งวดหลุดไปงวดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดินต่ออีก1 2 3 4 5 6นะฮะ ทีแรกนี่เข้ามา5งวด แล้วก็หลุดไปงวดหนึ่ง <coughs> I love you แล้วก็เดินต่ออีก6งวด ฮะแล้วก็หลุดไปงวดหนึ่ง แล้วก็เดินต่ออีก1 2 3 4งวดครับ เดินมาอีก4งวด งวดที่ผ่านมาออก1 7 1ก็เข้าที่เลข1นะฮะเป็นเด่นบน คลิปต่อไป จะทำเป็นสรุปบน สรุปล่างนะฮะ สรุปบนพี่น้องหลายๆท่านบอกรอสรุปบนนะฮะ <coughs> ก็กราบขอบพระคุณ ที่ ติดตามกันนะครับขอบคุณหลายๆครับ สูตรนี้นะฮะเราใช้หลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวกหลักหน่วยครั้งที่2แล้วก็บวก1บวก1นะฮะ หลักหมื่น2ครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่2นะฮะ หลักหมื่นก็คือเลข7นะฮะก็คือ7บวก7หลักหน่วยครั้งที่2ก็คือ1นะฮะ 7บวก7บวก <coughs> 1นะฮะ หลักหน่วยครั้งที่1หลักหมื่นก็คือเลข7นะฮะ7บวก7อุ้ยหลักหน่วยครั้งที่2สันดอก นี่นะฮะ หลักหน่วยครั้งที่2หลักหน่วยครั้งที่2ก็คือเลข1นะฮะก็คือ7บวก7บวก1ครับผม7 2 14 4บวก1ได้5นะฮะ5บวก1ได้6ได้7สูตรนี้คำนวณได้5 6 7นะครับ ซึ่ง2สูตรไม่มีตัวชนเลยนะครับ แต่6นี่มาหลายสูตรนะครับ5ก็ ลองลงมา7ก็ลองลงไปอีกนะฮะสำหรับสูตร ตัวเลขที่ได้คำนวณให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องด้วยนะครับผมครับ <coughs> ตัวเลขทุกตัว ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณตัวเลขตาม สถิติของเขาเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม สูตรนี้ได้912สูตรนี้นะครับผมชอบ9นะฮะสูตรนี้ผมชอบ9สูตรนี้ผม ชอบ6นะฮะ ชอบส่วนตัวนะฮะ <coughs> คลิปต่อไปผมสรุปบนนะฮะแล้วก็จะเอาตัวเลข ทุกสูตรที่ผมมีมารวมกันนะฮะแล้วก็ เอารวม ตัวเลข ที่ ชอบที่เด่นนะฮะมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับเพื่อเป็นแนวทาง คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจ พิจารณาด้วยสติของพี่น้องนะครับผมครับ ตัวเลขที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อที่จะไปนำไปซื้อลอตเตอรี่นะครับผม ได้1อย่าง2สูตรนี้ได้1ถ้าเทียบ อันนี้ได้4 5 6เอ้ย4 6 7 อันนี้ได้ 1 2 3 จับรวมกันก็ได้เลข 2 ตัว สูตรนี้มี 1 สูตรนี้มี 7 ก่อนหน้านี้มี 5 อันนี้ก็มี 5 ชน 5 5 7 8 4 5 6 ชน 5 อันนี้ไม่ชน ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเนาะ 5 6 7 9 1 2 ครับผม 2 สูตร <coughs> สูตรนี้ได้ 5 6 7 สูตรนี้ได้ 9 1 2 เผื่อพี่น้องชอบนะครับ เผื่อโดนใจพี่น้องหลายๆท่านนะครับเนาะก็ขอกราบขอบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับผมที่ติดตามกันเนาะครับเนาะ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ